ครับผมสวัสดีครับผมนตินนะครับผม วันนี้จะมาแนะนำในการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับผม ครับ อา ตอนนี้ก็คือเครื่องได้เชื่อมต่อบลูทูธไว้แล้วนะครับ โดยที่เปิดแอปเพลงหรือเสียงอะไรออกไปที่ ระบบรถได้เลยนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบ ไร้สายโดยที่ไม่ต้องเสียบสาย ยู เอส บี กับ ตัวรถนะครับผม เป็นระบบ Sync สี่นะครับ โอเคนะครับ เข้าไปที่รูปรถนะครับผมที่หน้าจอ Sync สี่ได้เลยแตะเข้าไป แล้วก็มาการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกรายการโทรศัพท์นะครับ โอเคตอนนี้มือถือผมชื่อ Master Auto Shop นะครับ ได้เชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ กดตรงลูกศรล่างลงมานะครับผมจะมีคำว่า เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับผมกดเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับก็จะมีขึ้นมาให้เราเชื่อมต่อ เราก็เปิดใช้งานนะครับผม อรอส่วนหน้าจอก็ให้เปิดไว้นะครับ อย่าล็อกนะครับโอเค ครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อง่ายๆเลยครับผม ออย่าล็อกหน้าจอมือถือนะครับช่วงเชื่อมต่อก็ให้เปิดหน้าจอไว้แบบนี้อันนี้นี่คือเป็นการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับผมกับ Sync สี่นะครับก็ใช้แผนที่ Google Map ได้ ปกตินะครับผม ครับผม เป็นระบบ Sync สี่ที่มา ในการแปลงใส่รถ ที่เขาเรียกว่า Old Gen นะครับรถรุ่นเก่านะครับผมที่ตกรุ่นนะครับผม ครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับใช้ ระบบนำทางได้เลยนะครับผม เป็น Apple CarPlay แบบไร้สายโดยที่เราไม่ต้องเสียบ สาย ยู เอส บี กับรถให้มือถือเราร้อนนะครับ ครับผมโอเคสวัสดีครับ